สวัสดีจ้า ร็อกจ้าอืมโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปกันที่แถวแถวสนามหลวงเราจะพาเด็กๆไปยืนขายกันไม่ใช่ <laughs> นะไม่น่าจะขายออกสภาพก็คือเดี๋ยวเราจะไปมีพิพิธภัณฑ์มีน่าจะไปวัดด้วยมั้งรู้สึกแล้วก็ อืมไม่รู้ว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจะพาไปไหนกันเดี๋ยวไปไหนก็เดี๋ยวรู้กันเอาเองแล้วกันเนาะงงๆฉันไม่ได้เป็นคนจัดทริปนะเขานัดกันสิบโมงแต่ฉันจะไปเที่ยง <laughs> ไม่ว่างอ่ะต้องมาดูลูกก่อนลูกแมวปลาหรอกอันที่จริงขี้เกียจตื่นนอน <laughs> ป่านนี้นางก็น่าจะไปถึงแล้วนะที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วนะนางก็จะเจอหมดแล้วแต่ว่าฉันคนสุดท้ายโอเค ถึงแล้วตอนนี้อยู่หน้ามิวเซียมสยามคือตอนนี้ร้อนมาก โคตรร้อนเดี๋ยวไปเจอกระเทยข้างในกัน ตัดสติกเกอร์ก่อนจ้า เจอกระเทยแล้วจ้าโอ้เล็บเล็บโชว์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 เล็บ
เร็วๆมาสอบ เร็วๆสอบ
สอบอะไร
อ่าเธอมาสายฉันจะบอกข้อสอบ
มีสอบไปแล้วอ๋อนี่แหละโต๊ะซอม
เด็กชายแคทมือ เด็กชายแคทมีพฤติการ มั่วสุมกับเพื่อนชาย จึงทำให้มีความเสี่ยงในการเป็นโรคติดต่อทางเพศ ถ้าคุณเป็นเพื่อนเด็กชายแคทคุณจะเตือนแคทอย่างไร ไม่ให้ติดต่อโรคทางเพศ ยี่สิบคะแนน
ไหนทำข้อสอบตรงไหน ตรงนี้เหรอเขียนตรงไหนอันนี้ครูเหรอเนี่ย
ใช่จ้ะ
เป็นลุกหรือเปล่า
เออ
อ๋อเป็นเป็นโบส
เป็นลุกหรือเปล่า ห้าคะแนน
แกพอ
สแกนนี้ใช่ไหม
รับปั๊บ
อ่าเสร็จรับแล้ว
เออเอารับแล้ว
อ้าว <laughs> สแกนสแกนปุ๊บเป็นรับปั๊บ เออ อันนี้โต๊ะครูนี่มีโต๊ะครูให้เล่นเนี่ยสวัสดีคุณครู
คุณครูภูเบศ
ครูภูเบศสอนวิชาอะไร
สอนวิชาดันลุนศึกษา
ดรุณว่ะ เซ็นชื่อยังไงตรงไหน
ตรงนี้
เซ็นชื่อเดี๋ยวเอาเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอนักเรียนเซ็นชื่อก่อนนะ คุณครูภูเบส B E S T เบสเซ็นชื่อให้คุณครูภูเบสแล้วอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตตำตำตั้งแต่
อ่ะ คุณครูต้องปั๊มก่อน
พอใช้พอใช้
ฮะ
พอใช้พอใช้
พอใช้ไหน
พอ
พอใช้อ๋อ
อ่านได้ฟังเลยดิฮัลโหลสยาม
ฮัลโหลไซแอมมิวซีอุม Thanks so much for the fun something <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกะหรี่กันนะคะกะหรี่ที่เล่นแต่อาเซนกานี่เผยโฉมหน้า ไม่ต้องมาอายเขิน ทุกคนเห็นกันทั้งประเทศ โอ้บันไดบันไดสวยมาก ดูบันได โอ้ ความโบราณ สวยอ่ะชอบมากเลยอ่ะ ชอบบันได นี่บันที่นี่บันไดเขาสวยมากดู สามารถเดินแบบได้เลยมีนางแบบอ่ะนางแบบลงมาเลยจ้า เดินแบบนางแบบ strong
โอ้
strong วันนี้น้องไม่ strong เลย น้องเดินแบบนี้ไม่ strong เลยบันไดเขาทำให้สวยขนาดนี้
โอ้ยถ้าอยากให้ตองก็ไปเดินเอง
ไม่ผ่าน เข้าห้องน้ำไปเลยนี่ห้องน้ำเข้าไปเลย
เฮ้ย อ๋อจะไปล้างมือ
<laughs>
มาก โอ้เดี๋ยว
เขาบอกว่านายประยุทธ์อธิบายว่า
สายยูน
อประยูนเหรอ
เห็นไหมเห็นไหม
ถูกแล้ววันนี้วันชาติทำไมอ่ะ
ลองอ่านตัวสะกดดีๆ
ข้างล่างและลาดลาสตอน
ราษฎร
<laughs> แบบว่า
ทั่วประเทศ ทั่วประเทศ
อ่านตั้งแต่เริ่ม
เออ อันนี้ห้องอาหาร
อันนี้
อาจารย์มาวางแล้วทำไมอุ๊ย
มัสมั่น เนี่ยแกงมัสมั่น
อุ๊ยอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ดูซิ
คืออะไรอ่ะ
ลองดูเดี๋ยวมันจะมี
มีจานอื่นไหมอาจารย์อื่นมาวางให้หน่อยดิ
อันกะเพรา
อ๋อมันจะมีเมนูขึ้นมาหุยเลิศว่ะ อันนี้ผัดกะเพราไข่ดาวอ่ะอันนี้อ่ะเปลี่ยนจาน
อันนี้ก็คือเป็นคนใช้นะคะเป็นบ่อ
เอออันนี้อะไรเนี่ย
อีแค่วางตรงไหมเนี่ย
ไหนอาหารอาหารมาแล้ว
ตรงตรงตรงกำลังมากำลังทำอยู่
อ๋อมีวิธีการทำด้วยเหรอ
นี่ขนมไทย
ปุ๋ยอันไหนเปลี่ยนจานสิเปลี่ยนจาน
หน่อยยังไม่ทันเสร็จเลย
รอเลย
เฮ้ยเลิศว่ะ
วางให้มันตรงๆหน่อยสิ
ตรงแล้วนี่ไง
อันนี้เมนูอะไรเนี่ยมีกุ้งด้วย
ฉันว่าผัดไทย
เออฉันก็ว่าไทยมันมีมะเขือมันมะนาวด้วยอ่ะ
เห็นฉันบอกแล้วนะพี่กะปิ
น้ำพริกกะปิ
ปุ๋ย น้ำพริกกะปิ
มั่วซั่วมาก
วิเลิศว่ะอ๋อนี่ไงเขาก็จะมีจานแบบนี้
มันมีข้างหลังด้วย
อันนี้มีแบบมีเมนูมาให้อยู่แล้ว เออ
ลองอันนี้สักอันหนึ่งไป
อันไหนดูจานโอ้โหนี่จานใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่เมนูอะไร
มันต้องวางให้ตรง
ตรงแล้วตรงแล้ว
นี่เห็นไหมมันจะไม่ตรงกลาง
คืออะไรอ่ะ
เรากำลังผสมเครื่องเทศอยู่
พะแนงหมูเห็นไหม
พะแนงหมู
อุ้ยพะแนงหมูอ๋อนี่เขาจะมีบอกว่าตรงนี้นี่คืออะไรอ๋อนี่ไงนี่ไงวิเลิศว่ะ
บอกแล้ว
วิลัมเวอร์
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะเฉด
ขนมที่เราเคยกินอันนี้คืออะไรแกงถุงใส่กลับบ้าน
ไข่ใช่ไหม แกง
โอ้โหภาพ โอ้โหแสงกระพือมาก
โลกโลก เออ
ในกล้องแสงกระพือมาก
นี่นะคะเธอทันไหม
นี่อะไรอุ้ยทานทาน
อีแคปตอเหลมันบอกว่ามันไม่ทัน
เออ
ทาน
มาตอแหลจริง ตอแหล
ไม่ทันได้ยังไง
อันนี้ก็ยังมีอยู่
มีอยู่ช้อนสเตน
แป๊บซี่แข็งแข็งก็ยังมีเลย
ไอเลิฟช้อนสแตนเลส
โอ้แสงแสง
จอสแตลีน
นี่คืออะไรอ่ะ
อุ้ย
ใบอาหารสั่งเมนู
ใบสั่งอาหารแบบระบุ
เดินอ้อมมาหาผัวเธอ
เอออันนี้ถูก ไม่ปวดหรอก
นี่อะไรเนี่ย
เนี่ยหล่อนเอาไปติ้วเร็วเอาไปติ้วเอาไปติ้ว
เอ้า หลัวใคร ประเวศยิม ต้องไปที่นี่
เล็บเหมือนเลย
<laughs> ที่นี่ที่ไหนพาไปหน่อย
มิวเซียม ไว้มีนี่ด้วยอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวอันนี้น้องแนท แผ่นน้องแนท อันนี้เขายังใช้อยู่ปะ
ใช้ใช้อยู่
อายุ
หรอไม่ได้ขึ้นนานแล้ว
มันมีโฆษณาเก่าด้วยอ่ะ อันนี้ก็ยังมี
นี่ใส่จริงไงเนี่ยดำเชียว
อืม
นี่อันนี้เป็นห้องเกมก็จะมีเกมอยู่ในกล่อง อ่า ห้องเกมมีเกมให้เล่นสมมติเราหยิบจากกล่องใช่ไหมมันก็มีเกมให้เล่นอันนี้เราก็จะต่อ แต่ฉันคงใช้เวลาในการต่อสักประมาณครึ่งสิบหนึ่งชั่วโมง <laughs> อันนี้เป็นกล่องเทศกาลหวยออกเราจะเล่นหวยนะก็คือ นี่อันนี้จะมีใบหวยมาให้ให้เติมเลขตรงนี้ก็จะเป็นเลขอ่ะให้เติมเสร็จแล้วเราก็จะสุ่มว่าใครจะได้รางวัลเอามาอ่ะ
ดึง
สุ่ม
สี่สี่ห้าสามละกันเพราะว่าตะกี้ฉันเสี่ยงเซียได้หนึ่งสาม
แคปเบอร์อะไร หนึ่งสี่หนึ่งสามเน็ตเบอร์อะไรเน็ตเอาเอาเลขเติม
เออโอกาสหนึ่งในร้อย
เลขเติม
จะไปหาซื้อ
อยากก็คือสุ่มใช่ไหม
สุ่มแล้วแต่เธอเลย
เออสุ่ม หยิบมาสั่ง
หน่อยอะไรหนึ่งสาม
แปะเลขลงไปเลยเอาโอมมาแปะเลข
ฉันเอาสองสามเพราะเมื่อกี้ได้เซมซีสองสาม
เดี๋ยวฉันจะสุ่มให้
ฉันว่า โยพี่โอมเอาพี่โอมเอาเซมซีอะไรมา สองสองเขาอยู่กับฉันจะศูนย์แปดแล้วกัน
อ่าโอเค
กูหนึ่งหนึ่งสี่งั้นกูเปลี่ยนเป็นหนึ่งสี่ดีกว่า
สองสาม
โอ๊ยแต่แน่
ซื้อหวยซื้อหวย
โอ้จะมาดัดจริต
อ่ามาเลขที่ออกดูซิจะมีใครถูกหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
รางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสี่
อ่าจะสุ่มแล้วนะหนึ่ง
สี่ในร้อยหนึ่งในยี่สิบห้า
อ่ะ
สองว่ะ
สอง
อุ้ยเนทอีเนท
ไม่มี
นิดชิคขึ้นแล้ว
อีกเลขหนึ่ง
สองสอง
สอง
สองอุ้ยเฉียด
สองอ่ะ สองสาม
แล้วถ้าเลือกสองสองพี่โอมถูกหวยไปแล้วนะ
เฉียด อ่ะอีกรอบอีกรอบอ่ะ
เลขไอ้เนี่ยขนาดทอยเล่นยังออกเลขเบิ้ลเลยมึง
อ่ะอีกรอบหนึ่งสองสาม
เออ มาจะเล่นหนึ่งเลย
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลข ยังไม่ได้เปลี่ยนเลขเลย
เราต้องเปลี่ยนเลขกันเหรอศูนย์
อ่ะแก่ แปด
แปดเอ้าถูก
ถูกหวยเห็นไหม
ถูกหวยอันนี้คือคนถูกหวยค่ะได้ไปเลยค่ะหนึ่งบาท
โอ้ นี่เขาเขียนว่าแปดสิบบาทเห็นไหม อ๋อไม่ใช่นี่
โอ้บาทละแปดสิบอ่ะส่วนตรงนี้จะเป็นห้องรวมเครื่องรางของขลังไทย นะก็จะมีประกอบไปด้วย เยอะแยะ เราก็จะเรียงราย
จะไปซีซีเยอะอยู่นะ
ไปหาคน ยา
เพื่อนข้างหลังแต่ข้างหลัง
มีลูกเทพด้วยเธอเออ แมวกวัก
หายไปไหนสุดเยอะ
นี่ฉันสนใจสิ่งนี้มากเลย นี่กระบอกเขาก็จะบอกเอาไว้ข้อมูลว่า ผีปอบเอาไว้เขาเรียกบอกว่าอะไร เออ เอาไว้จับผีปอบกระบอกจับผีปอบ เปิดโลกมากไม่เคยเห็นมาก่อน อันนี้ชุดนางรำอืม ข้างล่างนี่อะไรนี่กระทง อ๋อกระทงที่เขาเอามาถวายอะไรนะ
มัน
ไหว้ผีเหรอ
ทางสำคัญ
เออมันไม่เชิงแย่แค่มันแค่ยังไม่ถึงเวลา
ทางสามแพร่งอ๋อ เออก็บอก
ทำธุรกิจอะไรพวกนี้อย่าเพิ่ง
ไหว้ผีสางเทวดา ไห่ไม่น่า เออ
ติด
อันนี้คืออะไรอ่ะเขาบอกว่ามะพร้าวพญานาคปรากฏการณ์ประหลาดคล้ายพญานาคมาปรากฏตัวให้โชคลาภ คืออะไรอ่ะ
เหมือนเสียงพญานาคพญานาคไง
มะพร้าวเป็นรูปแบบนี้
ก็มะพร้าวแต่ว่ารูปร่างมันคล้ายพญานาคเฉย
เฉย
อ๋อแค่นั้นแล้วก็ต้องไหว้ด้วย
ๆก็ไม่
งงมาก
คือ
อันนี้คือกบ เอ เอส เอ็ม อาร์ เออ
เสียงเปลี่ยนปะ
อ้าวเนทเนทชอบกบไม่ใช่หรอ
เปลี่ยนมากค่ะ
แล้วตัวนี้เสียงใหญ่จัง ตัวนั้นเสียงเล็ก ฟินฟิน
ถามจริงคนก็มีความสุขในการรำคาญเหมือนกันนะ
อันนี้เป็นห้องสตูดิโอถ่ายภาพ เอ่อมีโซนเสื้อผ้า ให้เลือกใช้แล้วก็มีโซนแต่งตัว อืม พอเสร็จแล้วตรงนี้เราก็จะไปถ่ายภาพกันตรงนี้ นี่นางแบบสุดสวย pose หนึ่ง
คุณหญิงกีรติ
pose สองเปลี่ยน pose เอา pose สามเปลี่ยน pose
หมวกถอดหมวกถอด
เอออายกขาขึ้นข้างหนึ่งยกขาขึ้นข้างหนึ่งอย่าพังฉากเขา
ฉันก็เดินเข้ากับผู้ชายฉันด้วย
เออน้องไม่ strong เลยค่ะ strong น้องต้อง strong กว่านี้ น้องต้อง strong กว่านี้ อ่ะน้องออกจากฉากมาทำไม
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ชุดมิสแกรนด์ชุมพร อ่ะ วีระนารี เธอมีเลดี้กาก้าที่นี่ด้วย นี่เลดี้กาก้าใส่ชุดไทยใส่ชฎาไทย เออมหัศจรรย์ มีห้องแสดงชุด
การบินไทยก็อยู่ ต้นเครื่องแบบการบินไทย
มีฉีดน้ำเนี่ย อันนี้จะเป็นห้องแสดงการกำเนิดของประเทศไทยเขาจะแบ่งเวลาเป็นรอบ เขาจะโชว์เป็นแสงสี นี่ เดี๋ยวเรามารอดูกัน
The Kingdom of Thailand has passed through many periods. Prehistoric, Dvaravati, Sukhothai, Ayutthaya, Thonburi, and early Rattanakosin. During these periods, there were no unanimous definition of Thainess. Thais, Laotians, Hmongs, Khmers, Chinese, Indians, Westerners, and others just lived their lives based on their own beliefs. Despite their different races and languages, they lived together harmoniously in Siam. As its neighbors, Myanmar, Malayu, Laos, and Cambodia became colonized by European countries, the Kingdom of Siam entered a new era. King Rama the Fourth realized that it would not suffice to fight using force, we must fight using wisdom. King Rama the Fourth proved that the Kingdom of Siam was a strong country, rich in history, which was home to civilization. His Majesty translated Siam's history from stone inscriptions and gave it to the British ambassadors. The kingdom became known as Siam instead of being referred to by city names. King Rama the Fourth transformed the Kingdom of Siam to keep up with the world. At this point, Thainess had begun.
อันนี้เป็นตู้แลกของที่ระลึก อ่า ยี่สิบบาท นี่มีลายด้วย จะเอาลายนี้
อะไรอ่ะ
บ้านผีสิง อ่า เดี๋ยวหยอดก่อน หยอด สิบ ยี่สิบ
บอกทำอะไรอ่ะ
แล้วก็เลือก
บ้านพี่สิงห์อันแรกกดอันแรกแล้วจ้า
ชื่อ
หลอดตู้เลยค่ะ
อุ้ยดอกตกเสียงดัง
อุ้ยนี่ตู้ ตู้ทำงานแล้วตู้ อุ๊ย ออกมาแล้ว
แล้วจ้า
ไหนบ้านผีสิงฉัน นี่ บ้านผีสิง ยี่สิบบาท ต้องเจาะรูด้วยหรอ
เจาะไว้คล้องก็ได้ถ้าไม่เจาะก็ได้ไว้เป็นเพื่อน
ไม่เจาะ ไม่เจาะ
พอเจาะเขาก็จะไปคล้องกับนิ่งจ้ะ
เออ อ๋อ พวงกุญแจ อ๋อ เจาะเป็นพวงกุญแจ นี่จ้ะ เรียบร้อย ยี่สิบบาท กล้องไม่ ไม่ ไม่โฟกัสอีกครับ รอบนี้มาแปลกพากระเทยเข้าวัด ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาวัดกันเป็น เป็นไงเน็ตรู้สึกยังไงร้อนหรอ มันร้อนมากใช่ไหมมาวัดเนี่ย มันไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ร้อน
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ขอน้ำเย็นเลยดิ
เดินเข้ามาปุ๊บร้อนเลย
ก็บอกเร็วให้ ไปอะไรที่สบายสบายเห็นไหมเสื้อผ้าฉันไม่ได้เอาเตรียมตัวมาเดิน
อืม วัดโพจ้า
ไปกันกันนะ
อ๋อเอาไปดิ
เอากลับไป
นี่อ่ะ พากระเทยมาวัดโพ มีรูปปั้นรูปปั้น
บาย
นี่รูปปั้น
เวท
อ้าว
เออ
อ้าว
มึงไม่
อ้าว อุ้ยขยับแล้ว
หนักอ่ะ
ไม่ใช่รูปปั้น
ไม่ได้จัดกูแล้วไง แต่เดินสบายเลยนะ
ความสถาปัตยกรรม
ใส่เสื้อไปดูไอติมเลย
นี่เสาไฟเก๋เธอดูเสาไฟสิ
จะบอกได้น้ำไหม
มีลายแบบว่า มันทำจากอะไรอ่ะ อ๋อ กระเบื้อง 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 นี่คือเสาไฟนะจ๊ะ
บอกเปิดน้ำทำไมอ่ะ
สิ่งหน้าประตู มีความจีนผสม จีนไทยผสมกัน ตรงนี้จะเป็นพระ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส
นี่เห็นวิววัดอรุณด้วย ตอนนี้เดี๋ยวจะมาขึ้นเรือกัน เอาไปขึ้นเรือกันกับเธอ
ยืน เอาเด็กๆมาให้หมดก่อน
ยืนตรงนู้น เออ โครงเคลงมาก
โอเคมากค่ะ
มากินข้าว นี่ร้านอะไรเนี่ยแซ่บไม่อั้นสองร้อยสามสิบสี่บาท
ฮอนเหรอ เราจะ
ชื่อร้านอ่านว่าอะไรร้านฮอน
ฮอน
ฮอน
ฮอนแจ๋ว
ฮอนฮอนนี่แปลว่าร้อนป่ะ
เออเออ
กินอะไรนี้เรากินอันนี้สามสี่ห้ารวมเน็ตเน็ตทีวีด้วย ก็สามร้อยหกสิบเก้า
นี่ค่ะเสียบ
เป็นบุฟเฟ่บุฟเฟ่ต้มอะไรนะ
แจ่วแจ่วแจ่วฮ้อน
ส้มตำต้มยำยำไทย เออ
จะลูกเพจละ ได้
อันนี้เป็นซุปน้ำจิ้มแจ่ว
ฮะใช่เหรอ
อันนี้น้ำดำ
เธอแจ่วฮอนจิ้มแจ่วอะไรล่ะ
แจ่วเอาแจ่วฮ้อเหรอเออพูดผิดแจ่วฮ้อ
ต้มย
อันนี้ต้มยำฮ้อน
ฮอน เออ
แจ่วฮ้อน เออมือโต๊ะนี้สิ มีซุปอะไร
น้ำดำ
ซุปน้ำดำ นี่ไงน้ำดำ เนื้ออะไร
เดี๋ยวฮอน
อุ้ยเหมือนกันเลยอันนี้
น้ำใส
น้ำใสโอ้กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ นี่นะคะคนกินน้ำใสน้ำใสกินอยู่บ้านก็ได้
อร่อยจะตาย
สองถาด
นี่นะคะคืออันนี้บุฟเฟ่แบบถ้วยใครถ้วยมันอันนี้นะคะกินเนื้อเป็นถาดถาด
มีคนไทยสองถาดแล้ว
ถาดเดียวค่ะ ฉันถาดเดียวค่ะ
เอาแล้วมันถาดเดียว
ถาดเดียวค่ะ
นี่สองถาด
ของฉันก็ของแคปค่ะซ้อนนี่ค่ะ
ไม่ของเธอสองคน
อย่าฉันกินแต่ผักค่ะ
ำบอกเพิ่มเหรอ
นี่นะคะ
หน้าเหมือนกันไหม หน้าเหมือนกันป่ะ
ป้าบูแม่อีเอื้อยค่ะ
เออ
ไปไม่รอดแล้วค่ะ
นางแคปเป็นลูกกำพร้า
กินแม่แล้วค่ะล่าสุด
กินแม่ตัวเองแล้ว
พอละพี่เดียว
เออลูกทรพี
พอละพี่มากค่ะ
จริงจริง ให้แม่แคปก่อน <laughs> แม่แคปตายแล้วตายสองตัวแล้วแม่
ตัวที่สามกำลังมา
เออแดกคนเดียวเลย แดกแม่
จะบอกเราปั่นร้อยสี่สิบแปดบาท
อะไรนะ
เราเราปั่นร้อยสี่สิบแปดบาท
เฮ้ยเอาว่า
เบียร์ลาวก็มีนะ
เอาว่า
แต่ตอนนี้กูหลับแล้วเนี่ย
แล้วให้เอียนี่สั่งแล้วก็จ่ายให้มันเราก็ให้มันจ่าย
เนี่ยนะ เอาว่า
เออให้มันจ่ายให้เอาแต่สีม่วงมา
ใจเย็น
ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วเรากำลังเดินไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ไม่ไหวแล้ว
เป็นไรไม่ไหว
จุกจุกไม่ไหว
มันไม่บอกกันไม่ได้ว่ากี่กิโลเดินไปเนี่ย
มุมตีน้อยกินตีน้อยก่อนตีห้า
ไหน
เนี่ย
อะไรเขามุมเนอะ นี่อ่ะ
อ่าถึงแล้ว แอร์เย็นๆกระเทยจะได้ไม่วีน
อู่ต้องการนะ ท็อปเดลี่ไหม
นี่นะจ๊ะ
เป็นเด็กมาก
เด็กโคงเด็กโคงเข้าร้านขายของเล่นเด็ก นี่แอบดูแอบดู
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เออเด็กโคงเด็กโคง
ตอบไม่เป็นหรอกความสามารถไม่มี
อ้าวเด็ก เด็กไม่เข้าเวลาเด็ก
เหนื่อยแล้ว
หนูอยากได้ตุ๊กตาอุลตร้าแมนหรือเปล่าเด็ก
อยากได้บาร์บี้
อุ้ยบาบาบีบาบาบีใช่ไหม
เราเล่น อยากได้โรสทอย
ตายาง
เออเอาจริงเหรอ ต้องไปถามคนขายนู่น
เออเขามีของเล่นโรสทอยหรือเปล่าเนี่ยขาย
นู่นนู่นคนขายยืนอยู่นู่นไปถามดิ
ขายของเล่นขนาดนี้ละ
อยากได้รถทอย อยากได้ดอกดอกกุหลาบของเล่น
เออของเล่นดอกกุหลาบ
เออ
ซีอยากได้ดอกกุหลาบมิราจ เอ็กซ์ ไฟว์
อะไรนะ
ซออยากได้ดอกกุหลาบมิราจ
มีหลาย
เอ็กซ์ ไฟว์
มิลัด เอ็กซ์ ไฟว์ เออ เอ็กซ์ ไฟว์ ด้วยว่ะ ไหนดูอะไรกัน
คุณลูกค้าคะถ้าไม่ซื้อก็ไม่ต้องสารเนเข้ามานะคะ
อ๋อ นี่ไงนี่นี่นี่
เออ อ๋อเด็กเด็กเขาดูของเล่นกันอยู่เออ
อยู่ทั้งเซตสามแล้วแต่
ร้านขายเลโก้
นี่ Jurassic World มีแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย แฮร์รี่พอตเตอร์ นี่
ดูไม่ออกเลยนะเนี่ย
เออ
นี่นะคะ
เลือกได้อันเนี้ย
เออแฮร์รี่พอตเตอร์ โดนเลยเสียตังค์จ้ะเป็นเวอร์ชั่นแปลไทยคือมีแล้วเล่มหนึ่งแต่ว่าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษอ่านไม่จบขี้เกียจแปลอ่านไม่ได้ครึ่งเล่ม นี้เรามาซื้อเวอร์ชันแปลไทยมาอ่าน เดี๋ยวเราจะไปฟิตเนสกันเน็ตอยากออกกำลังกาย เน็ตมาถึงฟิตเนสแล้ว
แต่เราแบบกำลังกาย
ไปเราจะไปวิ่งกัน
เอออุ๊ยหนุ่มตีแม่ตรงนั้นแล้วหรอ
ไหนไหนอยู่ไหน
น่ะน่ะ
วิ่งอยู่ข้างบนอ่ะนะ
แล้วไหนโรงหนังอยู่ไหนเนี่ยโรงหนัง
เออ
อุ้ย
นึกถึงนึกถึงคลิปตลกอะที่
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
คาราโอเกะอยู่ข้างบนเหรอ
แบบว่า
ไปขึ้นไปข้างบน
ที่แบบว่ามันเป็นรถอัตโนมัติอะ
คาราโอเกะกันค่ะ
รอบสอง
จ้า เอาอีกกันค่ะ
เล่นเอาอยู่
อาวีอะไร เขาเล่นอาวีอยู่
เร็วมีเวลาหนึ่งชั่วโมงอีดอก
ซุปเปอร์โนวา Look what you make me do. Look what you make me do. Look what you done, baby. Look what you do make me do. Look what you make me do. Look what you make me do. Look what you done, baby. Look, look what you do make me do. I
You wanna be my lover, gotta get with my friends.
Make it forever.
Friendship never ends.
You wanna be my lover,
You have got to give.
Easy, but
That's the way it is.
จะเอาตัวไปสลาสลาที่สมาเอาตามาลงฟ้าให้ตาตาเรามาไปเธอทำตัวเอง ไปช่วยไม่ได้
กลับแล้วนะจ๊ะเสร็จแล้ววันนี้ภารกิจ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะส่งกระเทยน้อยกลับบ้าน นี่ อ่ะไปจากกระเทยลาแล้ว อ่ะลาแล้วจ้าลาแล้วไว้เจอกันใหม่ vlog หน้า
เจอกันปีใหม่
เหรอพี่ใหม่จะไปเหรอ
เดี๋ยวยี่หกเดือนเจอกัน
จริงเหรอ
ห้องคาราโอเกะที่มีแคป
โอเค